คนในปี 65 เริ่มมกราคม ไปตลอดทั้งปีนะคะมกราคม 65 ไปจนถึงธันวา 65 คนที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆคนที่จากแบบไม่มีเงินก็จะมีเงินคนที่ไม่เคยรวยก็จะมารวยคนที่ไม่เคยรถไม่เคยมีรถจะมีรถคนที่ไม่เคยมีบ้านจะมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะคุณแล้วรับประกันค่ะชีวิตจะเปลี่ยนไปทุกมิติเลยนะคะอันนี้ไม่ได้พูดเองนะเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานนะคะ คนที่เกิดปี ไม่ใช่แค่ปีอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวจะบอกเดือนด้วย มีทั้งปีและก็ทั้งเดือนนะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนนะคะจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ดวงเฮงปังฉุดไม่อยู่ดวงดีที่สุดในทุกราแบบมากกว่าทุกราศีเรามาดูปีกันก่อนนะคะปีอะไร ปีอะไรที่จะรวยฉุดไม่อยู่ในปี65นั่นก็คือ ปีเถาะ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 นะคะเอากรี๊ดใครเกิดปีเถาะ คุณไปเตรียม ตู้เซฟคุณไปเตรียมตัวรวยคุณไปเตรียมความพร้อมคุณไปเตรียมจิตเตรียมใจนะคะเพราะปีเถาะนะคะในปี 2565 คนปีเถาะนะคะจะรวยพุ่งกระฉุกอูดอยู่ให้ถูกทางนะคะอยู่ถูกที่ทำถูกทางถูกธุรกิจ ฉุดไม่อยู่สำหรับคนปีเถาะนะคะเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะขยายแป๊บหนึ่งขยายแป๊บหนึ่งเพื่อให้พี่น้องเราได้เห็นกัน ดูให้เต็มตาปีอะไรปีอะไร ปีเถาะ นะคะ ยังไม่หมดแค่นั้น สำหรับ เดือน เดือนอะไร คนที่เกิดเดือนอะไรระวังจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ระวังจะขายที่ได้ระวังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ระวังจะ ได้ทรัพย์มรดก อะไรที่เป็นทรัพย์ก้อนโตระวังจะมาหล่นใส่ไม่รู้ตัวนะจ๊ะนั่นก็คือ คนเกิดเดือนจะพูดทำไมเนี่ยคนเกิดเดือน คนเกิดเดือน มิถุนายน หรือราศีเมถุนนั่นเองใครที่เกิดในราศีเมถุนนะคะคุณลองไปเช็คดูนะคะปีหน้ารวยพุ่งทะยานปีหน้าเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ปีหน้าทั้งปีไม่รู้ว่าเดือนไหนไม่รู้ว่าจะภายในช่วงไหน คนเกิดราศีเมถุนคุณจะดวงดีที่สุดในหมู่ราศีอื่นๆเลยอีฉันก็กรี๊ดค่ะเพราะว่าอีฉันก็ไม่ได้เกิดสองอันนี้หรอกค่ะ แต่สามีอีฉันเต็มๆเลยค่ะ บอส เป็นคนปีเถาะ บอสเกิดราศีเมถุน คุณคะ หมอดูดูว่าอีฉันจะได้ลาภใหญ่จากสามีงานนี้ละค่ะงานนี้ละค่ะเต็ม